สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆ อันนี้คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย คุณตาวิถีไทยก็เข้าไปเบิ่งอยู่ในเน็ตเนาะพิมพ์เข้าไปใน Google เอ่อคำว่าหางกระเบน แล้วมันมีอ่าชื่อภาษาอังกฤษได้ท่านผู้ชมเอ้ยอ่าชื่อภาษาอังกฤษนี้คืออโลคาเชีย สติงเรย์ว่าซั่นเออปาโทชื่อภาษาอังกฤษได้นี่ชื่อภาษาอังกฤษอ่าอโลคาเชียสติงเรย์แต่ถ้าโมแมนก็ขออภัยหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เพราะมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะอาจจะมีหลายชื่อเนาะอ่าหรือว่าคุณตาพูดบ่ถูกอืมเว้าบ่เว้าก็บ่ถูกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าชื่อภาษาอังกฤษเขามีอยู่เพิ่นว่า <laughs> เอาเป็นชื่อภาษาไทยเฮานี่แหละเขาแปลมาแล้ว ว่านี่คือบอนสายพันธุ์หนึ่งอ่าบอนหางกระเบนเห็นบ่ใบของเขานี่มันจะคือป่ากระเบนเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นี่หางกระเบนนี่นี่นี่จะคือหางกระเบน มันเป็นต้นไม้แปลกๆนะต้นบอนต้นนี้อืมภาษาอังกฤษเขาว่าอโลคาเชีย หางกระเบน สติงเวย์เออทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติของเขาเนาะประการแรกอโลคาเชียต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลแน่นอน เพราะมีความสวยสดงดงาม ประการที่สองเป็นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เราไปบ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมระดับห้าดาว บ้านสวนรีสอร์ทหรือว่าไปเที่ยวตรงบริเวณสวนสาธารณะเป็นอย่างต่างๆนี่มักสิมีต้นไม้งามๆนะต้นไม้สวยๆสปาแบบนี้สิมีต้นไม้งามๆโดยเฉพาะอโลคาเชียสติงเวย์ตัวนี้อ่ามันจะอยู่ในสวนของเขานะเพื่อให้คนลูกค้าที่ไปเที่ยวไปใช้บริการบ้านพักโฮมสเตย์นี่ได้เห็นต้นไม้งามๆนะเห็นให้มีความรู้สึกสดชื่นนะแล้วก็ยังเป็นบรรยากาศที่แบบสะอาดสดชื่น เพราะเขาคลายออกซิเจนออกทางใบไม้อโลคาเชียต้นนี้นะอ่าสติงเวย์หรือสติงเรย์นี่แหละ <laughs> เออเว้าให้มันถึกได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยชื่อภาษาอังกฤษเขามีอยู่เพิ่นว่า นอกจากนั้น คุณครูนะ ยังเอาเข้าไปในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเอาละ หนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไป ครูจะให้พวกเธอวาดอโลคาเชียสติงเรย์นะ คัก นักเรียนมักขนาดวิชาวาดเขียนเพราะเป็นวิชาที่ ไม่ได้ใช้ อะไรที่มันลำบากแต่ว่าใช้จินตนาการนะ สวยๆวาดงามๆออกมา เขาเรียกว่าวิจิตรศิลป์ บางคนนักเรียนบางคนนี่มีแววเป็นศิลปินตั้งแต่ยังน้อยๆลายเส้นของเขานี่งามนะวาดรูปนั่นรูปนี่ รูปการ์ตูนรูปนั่นรูปนี่สวย นะ บูรณาการกับการเรียนการสอนวิชาอื่นได้ไหมได้นะอโลคาเชียต้นนี้ยังเอาไปสอนเกี่ยวกับ การงานพื้นฐานอาชีพ หรือว่าวิทยาศาสตร์เบื้องต้น เรามารู้จักต้นไม้กันเถอะเห็นไหม สอน คุณครูสอนนักเรียนเกี่ยวกับต้นไม้หน้าที่ของแต่ละส่วนมีอะไรบ้างใบทำหน้าที่อะไร ก้านใบ มีลำต้นไหมมีรากไหมทำหน้าที่อะไร ต้นไม้ชนิดนี้คือสายพันธุ์อะไรบอกเป็นต้นบอนชนิดหนึ่ง เข้าไปถึงรั้วมหาลัย มันต้องวิเคราะห์วิจัยรวบรวมข้อมูลนะพวกเธอไปหามาสิอโลคาเชียสติงเรย์ตัวนี้ สติงเรย์ตัวนี้ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนของทวีปไหน หรือว่าเป็นของไทย หรือเป็นของต่างชาติต่างประเทศเพราะเขามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมนี่อโลคาเชีย ไปหามาสืบค้นมาแล้วก็มา present หน้าชั้นเรียน ใครที่ได้ข้อมูลถูกต้องละเอียด นะอาจารย์ก็จะให้คะแนน A B C นะเกรด เกรด A B C ได้ตะก้อนหนึ่งกขคนะเดี๋ยวนี้ให้ A B C เนาะหรือว่าเป็นเป็น ภาษาแต่ละ หลัก การเรียนถ้าเรียนเกี่ยวกับภาษาไทยหลักภาษาไทยนี่ครูก็จะให้กอไก่ขอไข่ อ่าคอควาย นะจอจานแบบนี้แต่ถ้าเรียนภาษาอังกฤษครูก็จะให้ A B C D <laughs> คุณครู ถ้าผมจะเอาไปฝาก นักไปฝาก คุณครูได้ไหมผมมีอโลคาเชียสวยๆว่าได้นะครูชอบเอามาเลย นะ คล้ายวันเกิด Happy Birthday หรือวันครูนี่ นักเรียนเอาอโลคาเซียมาฝากคุณครู ผมหามาลัยยากเหลือเกิน มาลัยกรจะเอามาไหว้คุณครูนี่มันวันครูนี่มันเอ้ยมันหายาก แต่ที่บ้านผมนะปลูกต้นไม้มงคลไว้นี่ผมเห็นอโลคาเซีย หางกระเบนนี้กำลังสวยผมก็เลยจะเอามา เป็นของฝากของที่ระลึกในโอกาสคล้ายวันครูนี่แหละนะมอบให้ครู อืม ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ยังคิดถึงครูแก่ๆคนนี้ ครูก็นึกว่าครูเกษียณอายุราชการและพวกเด็กๆจะไม่คิดถึงครู ขอบน้ำใจจริงๆนะ
ว่าซั่นแม่พิมพ์ของชาตินะเพิ่นยังอยู่ยังอยู่อ่า บรรดาลูกๆศิษย์อะไรต่างๆกับมาเยี่ยมมาเยียนคุณครูนะอืมยังคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่เพิ่นก็ซึมน้ำตาอย่าคลอเบ้าอ่า ลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมมาเยียนในโอกาสวันครูนะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอก ของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คืออโลคาเซีย สติงเรย์หรือ บอนหางกระเบนไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝาก ของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม